ค่ะ
อืม
แหมหัวเราะอารมณ์ดีกันแล้วคุณผู้ชมขาเปลี่ยนอารมณ์บอกเลยว่าคราวนี้หลอนกันทั้งบางอีกแล้วนะคะเพราะว่าละครเรื่องผีกะทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
อุ๊ย ค่ะ
หลายคนพูดถึงถึงความหลอนแล้วก็คุณภาพ production ต่างๆบอกว่าเฮ้ยอย่างกับภาพยนตร์สุดยอดจริงๆเนี่ยนี่จะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นตัวละครหลอนๆออกมาเป็นผีกะที่เรากลัวกันขนหัว
อืม ค่ะ หวาดเสียวโอ้โฮ มี Special Effect ใช่ไหม?
ลุกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เชอรี่น่ากลัว
คือเนี่ยคุณผู้ชมคือเรารู้ทั้งรู้นะว่าเนี่ยเป็นคน
ไม่กล้าดูเลยอะ
แต่เราก็ยังกลัว
แสดงแต่ว่าแบบมันน่ากลัวจริงๆนะนี่คือเบื้องหลังนะ
เออ นี่ถ้ามานั่งอยู่ข้างๆตอนนี้ฉันกรี๊ดใส่แล้วนะ
เออน่ากลัวมากคือไม่ใช่แค่การทุ่มทุนทางด้าน
กลัว
Visual Effect นะคุณผู้ชมเพราะว่าทีมงานละครเรื่องผีกะเนี่ยลงรายละเอียดยิบเลยนะคะทั้งเรื่องการแต่งหน้าตัวละครผีทั้งหลายเนี่ยให้มันน่ากลัวสุดๆค่ะ
อื ม น่ากลัวมากอะ เออ
เพื่อให้ได้แบบสมจริงและให้หลอนกันแบบคาบ้านกันเลยนะคะเพิ่มอรรถรสในการชมละครด้วยนะคะเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนค่ะหลายคนออกปากชมนะที่ฉันไปอ่านในคอมเมนต์นะ
เนี่ยซีนนี้น่ากลัวมาก
ค่ะ
เออ
เขาบอกว่านี่คืองานระดับภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ส่วนพระเอกใหม่บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆค่ะน้องบอมธนกฤษนั่นเองนะคะ
นี่คนนี้
ในเรื่องเนี่ยเขารับบทเป็นโปรดิวเซอร์หนุ่มในละครผีกะทางไทยรัฐทีวีของเราบอกได้เลยว่าแจ้งเกิดบอมเต็มตัวแล้วล่ะเรื่องนี้นะ
อ๋อ
อา
คะแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะน้องบอมเนี่ยก็เพิ่งเข้าพิธีอุปสมบทพร้อมเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะก่อนหน้านี้น้องชื่อว่าวรภพ
ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนละเป็นธนกฤษจำชื่อไว้นะบอม
อา
อืม
ธนกฤษนะคะแล้วด้วยความเชื่อว่าจะทำให้ดวงในวงการบันเทิงเนี่ยมันปังแล้วปังจริงๆคุณผู้ชมผี
อา
ดังเลยเนาะ
กะเนี่ยพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะว่า
อืม
หลังจากละครผีกะ on air ไปสี่ตอนเท่านั้น feedback ดีเกินคาดหลายคนบอกเฮ้ยไทยรัฐมีละครไทยรัฐมีละครแล้วหลอนด้วยคือผีกะนั่นเองนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนถามกันเยอะค่ะแม้ว่าตอนนี้พระเอกหนุ่มของเราเนี่ยผมจะยังไม่ค่อยยาว
อ
อ้อ
นะในเรื่องเนี่ยเขามีผมอยู่ใช่ไหมตอนนี้
า ใช่
ใช่
เออแต่ยังมีคนจำได้อยู่บอมบอกมีคนเข้ามาทักนะคะแล้วก็ฝากแฟนๆติดตามแล้วก็เอาใจช่วยชานนท์ในเรื่องผีกะด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เข้มข้นทุกตอนหลอนทุก อี พี ค่ะ
ชานนท์เนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์รายการนะครับ แล้วในเรื่องผีกะเนี่ยเขาได้รับหน้าที่ไปทำสารคดีลิเก แล้วเขาได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของสิ่งลี้ลับ และสิ่งลี้ลับนั้นนั่นคือผีกะครับ ในช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับยังไงก็ฝากด้วยตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นเลยน่าติดตามมาก
พระเอกตัวจริงอ่ะน่ารักแต่ในเรื่องบอกเลยว่าหลอนทั้งเรื่องคุณผู้ชมขาผีกะไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์สี่ทุ่มตรงหลอนพร้อมกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
อุ๊ย ค่ะ ใช่ โอ้โฮ เตรียม
ห้ามพลาด